สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
Look and compare นะครับ look แปลว่าเปรียบเทียบนะครับ and แปลว่าและ compare อ่า look แปลว่าดูแหมโทษทีครับแหมใจลอยคุณครู look แปลว่าดู and แปลว่าและ compare แปลว่าเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบนะครับ นั่นก็คือนะครับ this is Mandy นะครับ นี่คือ Mandy นะครับ Mandy คือผู้หญิงนะครับนะผู้หญิงหัวหยิกๆนะครับ She starts work at eight a m นะครับ she แปลว่าหล่อนนะครับ start แปลว่าเริ่มนะครับ work ทำงานหล่อนเริ่มทำงานนะครับ at แปลว่าณเวลานะครับนะ หรือจะแปลว่าที่ก็ได้นะครับนะ แต่เวลาแปลเป็นไทยไม่ต้องไปใส่นะครับนะใส่ว่าหล่อนทำงานนะครับ หล่อนเริ่มทำเริ่มทำงานเวลาแปดจุด เอ เอ็ม นะครับก็คือแปดโมงเช้านะครับนะ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ข้อที่สองนะครับ Mandy isn't working now นะครับ Mandy นะครับไม่ได้กำลังทำงานนะครับ แปลว่า Mandy ไม่ทำงานตอนนี้นี่คือคุณครูแปลเป็นไทยนะครับนะแต่ถ้าแปลตามอ่าตาม tense นะครับ แปลว่าหล่อนไม่ได้กำลังทำงานนะครับนะแต่หล่อนกำลังเล่นเทนนิสนะครับนะ she is นะครับ ตรงนี้ย่อมาจาก is she is playing tennis นะครับ ดังนั้นสองประโยคนี้นะครับ ผมขอต้องการที่จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า she start นะครับหล่อนเริ่มเริ่มนะครับ เริ่มทำงานเป็นนะครับ habit นะครับนะภาพที่หนึ่ง picture หนึ่งภาพที่หนึ่งนะครับ เป็น habit habit แปลว่าสิ่งที่ทำเป็นอุปนิสัยนะครับ คือทำประจำทำเป็น routine นะครับนะดังนั้นนะครับขอให้ใช้ด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับนะแล้วประธานเป็นเอกพจน์บทที่สามนะครับกริยาเติม s นะครับ บอกเล่ากิจวัตรประจำวันนะครับนะให้ใช้ประธานตามด้วยกริยาช่องหนึ่งไม่ว่าประธานจะเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ตามนะครับ แต่พอมาภาพที่สองนะครับ is about เกี่ยวกับ now เกี่ยวกับตอนนี้ก็คือสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ตอนนี้นะครับ ให้ใช้เป็น present continuous นะครับนะก็คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing นะครับ Mandy isn't working now นะครับ Mandy ไม่ได้กำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นประโยคปฏิเสธ She is playing tennis นะครับ หล่อนกำลังเล่นเทนนิสอยู่กำลังกระทำสิ่งอะไรอยู่ ก็ถือว่าเป็น present continuous now นะครับตอนนี้ โอเคครับ มาดูในรายละเอียดกันต่อนะครับ นั่นก็คือนะครับ now ตอนนี้ให้ circle ให้วงกลมนะครับ the correct answer นะครับคำตอบที่ถูกต้อง correct แปลว่าถูกต้องนะครับนะ answer answer หรือ answer แปลว่าคำตอบ ก็มาขยายความหลักการใช้ present simple กับ present continuous นั่นเองนะครับ นั่นก็คือนะครับขอให้เลือกระหว่าง present simple นะครับก็คือประธานบวกกริยาช่องหนึ่งกับ present continuous นะครับประธานบวก verb to be นะครับ is หรือ am หรือ are แล้วก็บวก verb ing นะครับ แปลว่านะครับนะโรงเรียนเริ่มเรียนเวลา เก้านาฬิกา โรงเรียนเริ่มเรียนในที่นี้ก็หมายถึงว่าคาบเรียนคาบแรกนะครับ จะเริ่มเรียนนะครับคำว่า school start ในที่นี้โรงเรียนเริ่มก็คืออ่าคำแปลอยู่นี่นะครับโรงเรียนเริ่มเริ่มในที่นี้ก็คือเริ่มเรียนนะครับนะเวลา เก้านาฬิกา ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่าเป็นลักษณะตามปกติที่โรงเรียนจะต้องเปิด ดังนั้นให้ใช้เป็น present simple ครับนะสิ่งที่ทำเป็นนิสัยเป็นปกติ present simple ก็คือประธานบวกกริยาช่องหนึ่งครับ ให้วงกลมตัวนี้เลยนะครับ คือ starts เติม s นะครับ แต่ถ้าไปวงกลม is starting นะครับ แปลว่ากำลังกระทำอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ครับ โรงเรียนเปิดประจำทุกวันนะครับ เป็นปกติ ตรงนี้นักเรียนต้องเลือกให้ดีนะครับนะต้องแปลให้ออกแล้วก็ตัดสินใจให้ถูกนะครับนะ ถ้าตัดสินใจผิดผิดเลยนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ข้อสอง the student นะครับ นักเรียนหลายคนนะครับเติม s ระหว่าง play นะครับนะซึ่งเป็น present simple นะครับกริยาช่องหนึ่งกับ are playing นะครับ เป็นสิ่งที่กระทำอยู่ตอนนี้นะครับนะ football นะครับ now ดังนั้นให้นักเรียนสังเกตนะครับ ถ้ามีคำว่า now นะครับนะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ตอนนี้นะครับ ดังนั้นคือกำลังกระทำอยู่ก็คือเด็กๆหลายคนนะครับ เด็กนักเรียนหลายคนกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ตอนนี้ ก็ให้ตอบเป็น present continuous นะครับ ก็คือ are playing เห็นไหมครับ ความแตกต่างกับสิ่งที่ทำประจำและก็สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ มาดูข้อสามอีกทีหนึ่งนะครับนาตีน่านะครับนะไปโรงพยาบาลทุกๆอาทิตย์ every week ดังนั้นเป็นเหตุการณ์ทำประจำนะครับนะไปทุกๆอาทิตย์ ดังนั้นก็ใช้เป็นกริยาช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ goes นะครับ เติม es เข้าใจดีขึ้นหรือยังครับมาข้อ สี่ ต่อนะครับ the bus นะครับ รถบัสนะครับ หรือรถโดยสารมาเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ ในตอนเช้า นั่นก็หมายความว่ารถบัสมาทุกวันนะครับนะมารับเด็กนักเรียนเป็นต้นนะครับนะก็ใช้เป็นกริยาช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องเติม s นะครับ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะครับ the bus คันเดียวนะแล้วมาข้อสุดท้ายนะครับ look at Ken คือเขาบอกว่าให้ดูที่เคนนะครับนะดูดูภาพเคนนะครับ ในที่นี่ไม่มีภาพก็ไม่เป็นไรนะ ดูเคนสิ he จุดๆ ระหว่าง hit ช่องหนึ่งกับ is hitting นะครับ the ball with a bat นะครับตีเบสบอล the baseball ตัวทีครับกำลังตีลูกเบสบอลกับไม้เบสบอลนะครับ a bat ก็แปลว่าไม้เบสบอลไปเลย ดังนั้นให้ดูพอชี้ให้ดูปั๊บเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ตอนนั้นนะครับนะไม่ได้เป็นเหตุการณ์ประจำนะครับกำลังกระทำอยู่ตอนนั้นก็ต้องตอบ present continuous นะครับ โอเคครับผมเข้าใจดีขึ้นไหมครับ นะนี่คือคำแปล ถ้าเข้าใจไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวก็ค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับนะระหว่าง present simple กับ present continuous นะครับ ต่างกันอย่างไรนะครับ คุณครูไปต่อเลยนะครับผม นั่นก็คือ complete นะครับทำให้สมบูรณ์นะครับ the sentences ประโยคต่างๆนะครับ with ด้วยการเติมคำว่า do คำว่า does คำว่า don't คำว่า doesn't คำว่า can แล้วก็ cannot หรือ can't หรือ can't นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับผมจะเติมอะไรอย่างไรนะครับ ดูวิธีอย่างนี้นะครับนักเรียน ถ้าเป็นประโยคแบบนี้ให้ดูคำตอบนะลูกนะ นั่นก็คือคำตอบเขาตอบว่า no I don't เมื่อตอบ no I don't ง่ายที่สุดเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือต้องเอา do มาไว้ข้างหน้านะครับ จบเลย นะครับ ทีนี้มาดูหลักไวยากรณ์กันอีกนะครับนะ เป็นการเช็คสอบว่าถูกหรือเปล่า นั่นก็คือ you นะครับนะเมื่อใช้คู่กับ verb to do you ก็ต้องคู่กับ do นะครับนะ you คู่กับ does ไม่ได้ แล้ว play เป็นคำกริยานะครับ มีคำกริยาอยู่เมื่อตั้งเป็นประโยคคำถามก็เอา verb to do มาช่วย ถูกต้องหมดนะครับนะ ก็เป็น do you play baseball คุณเล่นเบสบอลได้หรือเปล่านะครับ ตอบ no I don't ไม่ฉันเล่นไม่ได้ โอเคนะ คำตอบคุณครูไม่ได้ตอบไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ แต่ว่าแปลกันสดๆนะครับ ไปข้อที่สองครับผมนั่นก็คือเขาตอบ can't นะครับ หรือว่า can't นะครับ ดังนั้นถาตอบ can นะครับ ก็ต้องถามด้วย can นะครับ Can you see Mars นะครับแปลว่าคุณสามารถเห็นดาวอังคารใช่หรือเปล่า ก็ตอบ no I can't นะครับ เอาตรงนี้อ่ะตรงนี้เขาไม่ได้เขียนคำตอบให้ แต่เขาเขียนคำถามให้เห็นไหมครับ เขาถาม does เราก็ต้องตอบ does ง่ายๆเลยนะครับ แต่มันมี no อยู่นะครับ มี no อยู่ก็ต้องเป็น does not นะครับ หรือตัวย่อก็คือ doesn't ตัวนี้เป็นตัวย่อนะครับนะ แปลว่าอะไรครับ Does Tom read in the library แปลว่าทอมอ่านหนังสือในห้องสมุดใช่หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือ no he doesn't นะครับ ไม่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือในห้องสมุดนะครับ มาข้อสี่ก็เหมือนข้อหนึ่งเองนะครับนะ ตอบ do นะครับ ก็ต้องถามด้วย do นะครับ Do they skateboard นะครับ พวกเขาเล่นสเก็ตบอร์ดไหม Yes they do แล้วก็ข้อ ห้า อีกก็เหมือนกันนะครับนะถาม can นะครับ ก็ต้องตอบ can แต่บังเอิญเป็น no นะครับ ก็ต้องเป็น cannot หรือตัวย่อว่า can't นะครับ แปลว่าอะไรครับ Can she play volleyball หล่อนสามารถเล่นวอลเลย์บอลได้หรือไม่ ตอบ no she can't หล่อนไม่สามารถเล่นได้ จบนะครับหน้าที่ หกสิบ นี่คือคำ
Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay,